วันนี้นะฮะหลังจากที่ท่านออกรับบาตรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการขึ้นไปพิจารณาอาหารบนศาลา นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการให้ศีลให้พร ก่อนที่พระคุณเจ้านะครับรวมถึงหลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะฉันเช้า อันไหน
อันนี้ถวายนะ
<coughs> นี่ฮะโอ้โหอาหารหลายอย่างเลยนะฮะ จะทำมายกประเคนกัน เดี๋ยวก็อันนี้ก็ของใหญ่ๆก็แตะชนบาทแล้วเดี๋ยวยกขึ้นศาลานะฮะ นะฮะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเหลือ อีก2 อันครับเหลืออีก2 อัน <coughs> โอ้สาธุครับมาอนุโมทนาบุญด้วยนี่ฮะเต็มโต๊ะเลยนะครับจัดมาถวายพระด้วยแล้วก็มาเผื่อแบ่งให้ลูกศิษย์อีกต่างหาก แล้วก็ทำ เป็นทานให้กับญาติโยมที่มา นี่ยืนชิดกันไปหน่อยนะเนี่ยตรงเนี้ย ไม่เว้นระยะกันเลย สองแถวแรกนี่เว้นระยะกันนะมาแถวสี่นี่ไม่เว้นซะแล้ว และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวของความศรัทธาอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้นี่วนกันรอบที่4แล้วนะฮะ ต้องบอกว่าพี่น้องชาวหนองบัวลำพูนี่ ศรัทธา นะครับ กันแรงจริงๆมากันเยอะมากนะฮะ เอาเดี๋ยวใครตักบาตรเสร็จแล้วว่างช่วยไปตามเมฆมาบังพระอาทิตย์คอยหน่อยนะเดี๋ยวท่านจะเดินธุดงค์แล้วเมื่อวานไม่มีใครไปตามเมฆให้เลย แดดนี่วันนี้นี่ไม่ต้องถามเลยนะฮะเพราะว่าเมฆไม่มีเลย โอ้โหท้องฟ้านี่สีฟ้าจริงๆ ภายหลังจากมีการ รับบิณฑบาตเสร็จแล้วโปรดญาติโยมเสร็จแล้วนะฮะก็จะขึ้นภายในพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ จะมีการให้ศีลให้พรนะครับก่อนที่ท่านจะฉันเช้านะครับ ฉันเช้าเสร็จนี่นะฮะก็ เก็บเครื่องอัฐบริขารเสร็จท่านก็จะเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะนี่ก็มีพระคุณเจ้านะครับมา ใส่บาตรด้วยนะฮะแหมเป็นภาพที่ งดงามจริงๆนะฮะต้อง capture กันไว้เลย โมทนาสาธุด้วยนะฮะกับพระคุณเจ้า โอ้นี่นำน้ำผึ้งมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะฮะ สำหรับในเส้นทางนะครับที่จะนั่งรอถวายสิ่งของต่างๆหรือมากราบไหว้ขอพรเนี่ย ก็ขอให้ สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนด้วยนะฮะ เพราะว่าแหมต้องบอกว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ย ต้องมาเดินแจกหน้ากากอนามัยกันนะฮะวันหนึ่งนี่ ประมาณ 10-20 กล่องถือว่าไม่น้อยนะฮะ เยอะพอสมควร แทนที่จะนำหน้ากากอนามัยที่หลายท่านเนี่ยนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะฮะ มาถวายพระ สงฆ์ ตามวัดต่างๆแล้วก็มาให้อสม.นะครับ ให้หน่วยกู้ภัยไปใช้แหมก็ต้องมานั่งเดินแจกกันตลอดเส้นทางก็ขอให้ เคารพกฎกติกาบ้านเมืองนิดนึงนะฮะแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย ท่านไปติดจากใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวก็จะมาติดหลวงตาแล้วก็จะมาติดพวกคนที่มาอยู่ใกล้ๆท่าน วันนี้ก็ต้องป้องกันกันไว้นะฮะหลายคนก็บอกว่าลืม ก็ไม่เข้าใจคนนั่งกันเป็นพันนะฮะใส่หน้ากากอนามัยกัน แต่บางคนมานั่งข้างๆบอกลืมนี่ลูกเด็กเล็กแดงนี่ใส่หน้ากากอนามัยกันหมด นะฮะอ้าวโหนี่ฮะดูเป็นไงหน้ากากอนามัยเหน็บหูก็อยู่ เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะฮะนี่ฮะใส่บาตรอยู่ และนี่คือภาพบรรยากาศผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้โหนี่รอบสี่ นะฮะเหลือเชื่อ
โยมนิมนต์หลวงตา ครองจีวรใหม่ก่อนไหม
ได้ มานี่ฮะ รอบที่สี่นะฮะไม่รู้จะมีรอบที่ห้าหรือเปล่า โอ้โห ใครที่อยู่เส้นทางห่างไกลนะฮะคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็อนุโมทนาสาธุกัน นะฮะบางคนก็ไม่ได้มาบางคนก็ติดภารกิจติดงาน ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะฮะก็เอาอนุโมทนาบุญกันนะฮะ
นะครับขออนุญาตประกาศนะ รถทะเบียนกก9184นะครับจอดขวางผู้อื่นอยู่นะครับเลื่อนให้
เอาทะเบียน
รถไปเลยครับ
9184 นะฮะรถจอดขวางคนอื่นเขาอยู่
ครับอีกท่านหนึ่งกข้อนะครับ198นะครับขอคุณกรุณานะครับให้เคลื่อน
ใครรู้จักนะฮะดูไลฟ์สดอยู่ก็โทรตามกันหน่อยฮะ
รถเดี่ยวนะครับขอบคุณครับ
9184นะฮะมาจอดขวางเขาอยู่ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวที่เรายังคงนำเสนออย่างฟรีๆดูฟรีไม่มีโฆษณาต้องดูทั่วไทยนิว เรานำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะเช้าสายบ่ายเย็น หลายช่อง YouTube เนี่ยดูดสัญญาณของเราไปออกอากาศอยู่นะฮะเรากำลังให้ทนายเนี่ยดำเนินการฟ้องอยู่นะฮะเราเตือนแล้วไม่ฟัง เราทำฟรีแต่ท่านเอาไปหาเงินแหมต้องบอกว่า น่าเกลียดจริงๆเดี๋ยวจะทำให้เป็นตัวอย่างนะฮะ ฟ้องร้องเอาเงินมาบริจาคนะฮะแล้วก็ให้ทำบุญเข้าวัดด้วย พี่จับบาตรให้หลวงตาหน่อยท่านฮะเดี๋ยวหันกล้องไปทางอื่นก่อน <laughs> อริยบทไม่งดงามนะฮะพอดีจีวรท่านหลุดนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ ได้อยู่นะครับ มา ก็ในเส้นทางก็ฝากบอกกันด้วยอย่านำปัจจัยมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะท่านภาวนา จาริกธุดงค์เนี่ยไม่รับเงินรับทอง นะฮะโฉนดที่ดินก็ไม่ต้องเอามาให้นะฮะบางคนบอกเอ้าไม่ให้เงินให้ทอง เอาช้างม้าวัวควายมาถวายได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะฮะใหญ่เกินไปนะไม่มีก็ไม่ต้องเอาอะไรมานั่งขอพรพอแล้ว หรือจะเอาน้ำเปล่ามา1 ขวดก็พอนะฮะ โอ้โหนี่ต้องบอกว่ารอบที่4จบมาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอชมก่อน นะฮะ ยังไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะฮะนี่รอบ4แล้ว ขอทางหน่อยครับ <laughs>
สตังค์นะครับ
อย่าตังไปถวายนะฮะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอทางหน่อยนะฮะ
แม มีแมทให้เด็กน้อยป่ะนะ
อันนี้เสร็จยังฮะถ้าเสร็จเดี๋ยวขอทางนะครับขอทางเลย
มีแมทให้เด็กน้อยป่ะ
ขอทางเลยนะฮะ ขอบคุณครับอ้าวมา
หลวงตาบ่รับปัจจัยนะครับเด้อบางคนยังบ่ฮู้
รอบที่สี่พอดีเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ประชาสัมพันธ์จักน้อยหนึ่ง หลบตั้งจักน้อยนะครับ พระคุณเจ้าจะได้ย่างขึ้น ทั้งศาลาได้สะดวกนะครับเนาะ
แม่นี่โฆษกมืออาชีพจริงๆ
ทางจักน้อย
พูดได้ทุกภาษานะฮะนี่พูดได้ทุกภาคเลยอาจารย์กาย
เหลือแต่ภาษาอังกฤษแหละครับยังบอกว่าได้
<laughs>
ต้องเข้าโรงเรียนจักหน่อย
นี่ก็จบรอบที่สี่พอดีนะฮะแหมต้องบอกว่าขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูที่นะครับ ให้ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา